สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มีความรักดราม่ามาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องของมาลีสาวสวย ที่เธอมั่นใจในความสวยของเธอมาก เธอชอบพอกับชิดแฟนหนุ่มมาหลายปี แต่มาลีเธอเป็นคนสวยรวยเสน่ห์แถมเธอยังชอบโปรยเสน่ห์ในบางเวลาที่มีชายหนุ่มที่นอกเหนือจากชิด ที่เขาเหล่านั้นมีคุณสมบัติมากกว่าชิดทำให้ชิดมีอาการหึงหวงและมีปากมีเสียงกันกับมารีอยู่บ่อย เรื่องราวทำนองนี้ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ จนสุดท้ายชิดได้ตัดสินใจเหินห่างกับมารีซะเอง และต่อมาชิดก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับชวี เพื่อนร่วมงานของชิดที่แอบหลงรักชิดอยู่ทำให้มารียามนี้ เธอก็ไม่ได้ติดต่อกับใคร พอทราบว่าชิดตัดสินใจกับชวี เธอขอคืนดีกับชิด แต่ชิดปฏิเสธและบอกว่าเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว เพราะเขาได้แต่งงานมีครอบครอบครัวกับชวีแล้ว มารีเสียใจมาก และก็เพิ่งเข้าใจว่าเมื่อก่อนชิดก็เสียใจกับพฤติกรรม แต่ก่อนของเธอที่มีคนอื่นแบบนี้นี่เอง มารีปล่อยตัวปล่อยใจด้วยความเสียใจ เพราะถูกชิดอดีตคนรักปฏิเสธ กลายเป็นคนดื่มชอบสังสรรค์ จนไปเจอศักดิ์ คนคนทำงานที่ทำงานคนละบริษัท แต่เผอิญมาสัมมนาทางปฏิบัติการในงานแบบเดียวกันในโรงแรมแห่งหนึ่ง หลายวันในโครงการที่บริษัทในเครือเดียวกัน เขาจัดส่งคนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และอบรมความรู้ให้อัปเดตตามเหตุการณ์ แต่ศักดิ์และมาลีก็ได้เจอกัน และก็เลยได้อัปเดตความสัมพันธ์กันไปด้วย โดยหลังจากเลิกงาน อบรมเนี้ยก็ชวนกันไปดื่มทานกันต่อตามประสาคนโสดด้วยกัน สุดท้ายด้วยการดื่มกินกันทั้งคู่ทำให้มาลีและศักดิ์พลาดท่า คือมาลีได้พลาดท่าให้กับศักดิ์ ก็จนมารู้ตัวทีหลังว่าท้อง ทำให้มาลีตกใจ แต่ศักดิ์ก็ได้ปลอบใจมาลีว่าไม่เป็นไรเขายินดีรับผิดชอบ ศักดิ์ได้ กลับไปปรึกษากับครอบครัวของศักดิ์โดยไปปรึกษากับพ่อแม่ของเขา แต่ทางพ่อแม่ของศักดิ์ ก็ยากจนก็เลยคิดว่าจะให้ศักดิ์เนี่ย กับมาลีอยู่ด้วยกันเลย แต่พอศักดิ์ได้ไปรู้เรื่องราวของมาลีมาบ้างหลังจาก คือพ่อแม่ของศักดิ์เนี่ยได้ไปรู้เรื่องราวของมาลีมาบ้างจากคนที่รู้จักในย่านเดียวกัน พ่อของ ศักดิ์ก็ ก็มีความรู้สึกว่า มารู้เรื่องที่เคยพลาดพลั้ง จากการดื่มการเมาด้วยถึงได้เกิดเหตุการณ์เนี้ยพ่อแม่ของศักดิ์ก็ชักจะมองมาลีแล้วบอกกับศักดิ์ว่าลูกอาจลูกที่มาลีมีกับศักดิ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกของศักดิ์ก็ได้ ทำให้ทั้งศักดิ์และพ่อแม่ ทำตัวเหินห่างหายไป มาลีเสียใจมาก หอบความช้ำและลูกมาหาพ่อแม่ของตัวเอง พ่อแม่ของมาลี กลับปลอบโยนมาลีอย่าได้เสียใจเลยชีวิตคนเราถ้าก้าวเดินพลาดก็เอาบทเรียนมาเป็นครูและอย่าย่ำทางเดิม คืออย่าย้ำทางเดิน อันเดิมที่เคยทำผิดพลาดแบบนั้นมาเมื่อล้มก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่มองไปข้างหน้า พระอาทิตย์เนี่ยขึ้นใหม่ทุกวันพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอะไรผิดพลาดแก้ไม่ได้ไม่ต้องไปแก้มัน แล้วมันก็แค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป พ่อแม่พูดเป็นกำลังใจให้กับลูกเสมอ มารีก็ รู้สึกว่าคำพูดของพ่อแม่ก็ทำให้จิตใจแช่มชื่นขึ้น พ่อกับแม่ของมารีก็ยังพูดต่ออีกว่า วันข้างหน้า ฟ้าอาจจะเป็นสีทองผ่องผ่องอำไพก็ได้นะลูกแต่สิ่งที่พ่อกับแม่ของมารีเตือนและขอให้มารีควรปฏิบัติตนก็คือขอให้เป็นคนดีมีศีลธรรม เพราะคนเก่าคนแก่ชอบสอนนักหนาถ้าเรามีศีลศีลจะรักษาเราตรงนี้มารีสะท้อนใจตรงที่อดีตเคยพลาดก็เพราะเมื่อผิดหวังก็หันเข้าหาน้ำเมานี่เองสติก็เลยพลาดบกพร่องด้วยศีลที่ขาดไป ที่คือศีลที่ข้อสุราเมรัยนั่นเองหลังจากนั้นมารีก็ก้มหน้าเลี้ยงลูกด้วยความรักเพราะลูกของเขาบริสุทธิ์ไม่รู้อะไรในความผิดพลาดของผู้ใหญ่ ในเวลาต่อมามารีก็ได้พบรักกับสันติ หนุ่มที่เคยแอบรักมารีเขาก็มีทั้งหน้าที่การงานและก็ฐานะพอสมควร และเขาก็เอ็นดูลูกของมารีด้วย ผ่านเวลาไปสักพัก มารีและสันติก็ได้ตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันโดยมารีก็คิดว่าตัดสินใจดีแล้วด้วยเห็นว่าสันติดีต่อลูกของเธอมาก สิ่งที่ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปและขอให้ครอบครัวของมาของมารีและสันติเจอแต่ความสุข ในเรื่องราวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามารีโชคดีที่ได้เจอคนดีแบบสันติและที่เธอพลาดมา ในครั้ง ก่อนๆก็เพราะว่าขาดศีลขาดคุณธรรม ก็คือเรื่องของความเจ้าชู้และก็สุราเมรัย คติเตือนใจของความรักดราม่าในเรื่องราวนี้ก็คือ ถ้าหากเรามีศีล ศีลก็ย่อมรักษาเรา สติเป็นตัวสำคัญ สำหรับวิดีโอนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับรับฟังกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านและก็ต้องขอข่าวคำว่า สวัสดีค่ะ